สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะ กลับมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาพบมาเจอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางนะคะลาวพัฒนาค่ะ แนวทางเลขลาวมื้อนี้เนาะประจำงวดวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้คลิปนี้นะคะมัดรวมให้ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งกัน 3 สำนักในคลิปเดียวค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งว่ามีผู้ใดแน่เนาะฝากทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะเข้ามาดูแล้วนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับเซียนส่องนะคะ เป็นคลิปที่ 2 แล้วดีคุณพ่อคุณแม่ลาวพัฒนานะคะมื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 เนาะจันทร์พุธศุกร์นะคะ จะมีเลขลาวมื้อใดมีเลขลาวนะคะเซียนส่องบ่เคยลืมเด้อคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ต้องบอกสิก่อนนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็หลายๆมื้อนะคะ ที่หนูบ่ได้เฮ็ดคลิปเลขลาวลงให้ไม่ใช่ว่าเซียนส่องลืมนะคะบ่ได้ลืมบ่ได้หยังนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หนูยากแฮงยากคักยากโพดยากโพคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลีนะคะ FC หลายท่านหลายคนก็รอคอยหลายนะคะ เห็นใจคุณพ่อคุณแม่อยู่คือกัน หนูก็คิดนำนะคะอำลำอำลำอยู่เนาะแต่ว่าคือมันปลีกตัวบ่ได้อีหลีนะคะ ช่วงนี้หนูยากแฮงคักนะคะ เวลาสินอนสิพักผ่อนก็แทบบ่มีนะคะ ก็เลยบ่ได้เอาแนวทางนะคะ มานำเสนอให้ FC แฟนช่องได้เบิ่งกันเต็มที่นะคะ คือเก่าปานใดนะคะ ขอโทษหลายๆเนาะหลังจากนี้นะคะหนูจะพยายามนะคะที่จะหาเวลาเนาะมาเฮ็ดคลิปมาลงแนวทางให้ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งนะคะ เห็นอกเห็นใจคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยอยู่นะคะ โทรมาแน่ทักไลน์มาแน่นะคะว่าโอ้ยรอแนวทางคักแน่เนาะบ่ว่าสิเป็นแนวทางลาวนะจันทร์พุธศุกร์นี่ละสำคัญอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็แนวทางเลขไทยนะคะบ่ว่าสิเป็นของพ่อเมืองกาญจน์นะคะ เดี๋ยวจังใดหลังจากจบคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะเฮ็ดแนวทางนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญจน์ลงให้นะคะ รอดูได้เลยนะคะ วันนี้พอมีเวลาอยู่เนาะเดี๋ยวหนูจะเฮ็ดลงให้นะคะ และก็อีกหลายๆ แนวทางหลายๆสำนักที่FC รอคอยนะคะ วันนี้นะคะหนูพอจะมีเวลาอยู่ก็นู่นแหละนะคะ 2-3 ทุ่มก็สิเฮ็ดลงให้คือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามได้เลยนะคะเว้าถึงเลขลาวมื้อนี้นะคะเซียนส่องลงไปแล้วก็คือ บทสัมภาษณ์ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ คลิปก่อนหน้าหนูลงไปแล้วเด้อจ้ะไผรอฟังเสียงพ่อสุระหรือว่าผู้เฒ่านำโชคกะ เข้าไปฟังเข้าไปเบิ่งได้เลยนะคะ เป็นแนวทางลาวบวกฮานอยนะคะพ่อกะสัมภาษณ์แล้วก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ ฝากแจ้งเตือนเพื่อระบบเพิ่นบ่เปิดการมองเห็นเนาะเพราะว่าหนูบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะคะ อาจจะ FC รอคอยหลายแต่ว่าหาคลิปบ่เจอบ่มันบ่ไปแจ้งเตือนจังซี่นะกะเข้ามาค้นเบิ่งในหน้าช่องได้นะคะมื้อนี้ลงคลิปของพ่อสุระไปแล้วลาวบวกน้อยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะมัดรวมให้ทุกท่านได้ดูกัน 3 สำนักนะคะ ประกอบด้วยแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ปู่618ซุ่มเงียบนะคะ อาจารย์ม่วงหวานแล้วก็แนวทางของลาวปริศนาค่ะสำหรับผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนโคราชเนาะมื้อนี้นะคะเพิ่นบ่ได้ส่งแนวทางมาให้เซียนส่องแล้วก็ทักไปแล้วเพิ่นยังบ่อ่านยังบ่ตอบนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลายงวดเซียนส่องบ่ได้นำเสนอหรือเปล่าเพิ่นก็เลยบ่ได้ส่งมาหรือว่ามื้อนี้เพิ่นยากก็บ่จักคือกันนะคะ ปกติแล้วเซียนโคราชนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะก่อนวันหวยออกถ้าเป็นเลขลาวเพิ่นสิส่งมาแต่ยามมื้อเช้าเลยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นข้อความของเซียนโคราชแล้วก็ทักไปเพิ่นบ่อ่านบ่ตอบก็แสดงว่า อาจจะติดงานนะคะ เพิ่นอาจจะยากเนาะมื้อนี้ก็เลยบ่มีแนวทางของเซียนโคราชนะคะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนโคราชก็เดี๋ยวจังได๋ถ้าเอางวดวันพุธเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเซียนส่องจะพาจวดจัดฟาดยาวเลยแล้วกันนะคะ จะได้บ่เสียเวลามากจนเกินไปเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะไปหยิบจับบ่ทันเนาะ เปิดตัวนะคะสำนักแรกนะคะคลิปลาวพัฒนานะคะงวดวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ขอเปิดกันที่แนวทางของอาจารย์ม่วงหวานค่ะ นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เลขลาวมื้อนี้ของอ.ม่วงหวาน ปล่อยตัวเลขมาหน่อยๆแข็งๆนะคะ ตามสเต็ปของอ.ม่วงหวานเหมือนเดิมเลยนะคะ เด่นวิ่งลูดลาวพัฒนานะคะ ฟันไปที่เลข 6 ตัวเดียวค่ะ บนบวกล่างเลขชุดนี้นะคะก็ต้องกันไว้แน่ถึงเพิ่นบ่บอกเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้เด้อเพราะว่าเลขน้อยซะเหลือเกินนะคะ เด่นวิ่งนะคะไผอยากเอาไปเมื่อยไปแล่นไปลูดก็ว่ากันไป อาจารย์ม่วงหวานมื้อนี้ฟันไปที่เลข 6 ค่ะ ที่จริงมันเขียนบ่อล่อมาละแต่ว่าหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นบนบวกล่างก็เลย เขียนบนกับล่างไว้นะคะให้ FC แคปหน้าจอนะคะ กันเพื่อกันพลาดเนาะจับคู่มาให้นะคะ อาจารย์ม่วงหวานบอกว่าถ้า6สิมา คือสิมาที่ 60 กับ 65ว่าซั่นจับคู่มาให้แค่ 2 หางเท่านั้นนะคะ 60 และ 65มักบ่มักจังใดลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นแคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเบิ่งอีก2สำนักก่อนอย่าฟ้าวตัดสินใจนะคะเอามาเปรียบเทียบมาวิเคราะห์ใส่กันว่ามันเป็นตาคือบ่เนาะเว้าถึงอาจารย์ม่วงหวานกะ ที่สำคัญคือตัวเด่นตัววิ่งหั่นละช่วงนี้นะคะเซียนส่องเบิ่งตัวเลขแล้วรู้สึกว่าตัวที่เพิ่นฟันมาเม็ดเดียวมันค่อนข้างแม่นอยู่ดิคุณพ่อคุณแม่ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้เอาเลข6ไปพิจารณาในเด้อมื้อนี้นะคะไปจับใส่ตัวอื่นบ่หรือว่าจะไปเมื่อยไปแล่นไปวิ่งไปลูดกะลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ตัวเด่นที่เพิ่นฟันมาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในช่วงนี้นะคะแคปหน้าจอนะคะ นะไปต่อกันเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวค่ะ ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นนะคะกับบ่ธรรมดาคือกันปู่ซุ่มเงียบพลาดบ่ได้คือกันนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาของปู่ซุ่มเงียบนะคะเด่นวิ่งรูดนะคะฟันไปที่9เม็ดเดียว คอนเซปต์ของปู่ซุ่มเงียบก็คือเน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดประสันมือนี้ฟันไปที่เลข9เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ฝากเลข3โตมา2หางก็คือ952และ392ค่ะให้มา2หาง952กับ392ค่ะส่วนเลขจับคู่นะคะปู่ซุ่มเงียบจับมาให้ทั้งเบิด6คู่6หางก็คือ92 93 94 95 96 98ค่ะ พร้อมเน้นพิเศษนะคะอัดได้อัดหนักๆนะคะฟันเน้นไปที่เลข92กับเลข95ค่ะ ชอบส่วนโตของปู่ซุ่มเงียบเอง92กับ95อัดหนักไปแล้วว่าสั่น ส่วนข้างล่างนี่คือ3ตัวมาตัวก็คือเลข4เลข9เลข5นะคะ4 9 5นี่คือต้องมีโพไม้เห็นนะคะบอโตใดกระโตหนึ่งบางงวดมา2โตบางงวดมาทั้ง3โตก็มีนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเอาเลข3ตัวมาตัวเนาะของปู่ซุ่มเงียบไปเป็นตัวประกบดูก็ได้นะคะถ้ามีเลขวิ่งแม่นๆอยู่ในใจลองเอาไปประกบเบิงนะคะลองเบิงค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้าปู่ซุ่มเงียบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 capture นะคะ โอเคเนาะเอาบาทที่นี่ ปิดท้ายนะคะสำนักที่3ของคลิปนี้นะคะกลับมาแน่จากหน่อยมือนี้คิดว่าคือสีแมนคือสีบ่พลาดดอกมือนี้ ลาวปริศนาวสัน บอกว่าเลขลาวมือแรงนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งวสัน ต้องมีมาให้เห็นนะคะเลข4วสันเด้เพิ่นว่า เลข4นี่ค่อนข้างมาแรงวสันคิดว่า4ต้องมีในเลขลาวมือแรงเนาะลองเบิ่งค่ะวิ่งไปที่เลข4ค่ะจับคู่มา4คู่4หางเหมือนเดิมนะคะจับมา40 42 45 49ค่ะ 40 42 45 49 มักบ่มักจังใดลองพิจารณาดู บอกเลยว่าชอบส่วนตัวนะคะ ของเจ้าของแนวทางลาวปริศนาเพิ่นรู้สึกว่าเลข4สิมาในมื้อนี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังใดลองเบิ่งนะคะ มักกะจัดขัดกะผ่านคือเก่านะคะ แนวทางตัวเลขเอามาให้ได้เบิ่งไปเป็นแนวทางเท่านั้น บ่ได้มีหยังมาการันตีดอกว่าสิแม่นสิแท้อิหยัง เพราะว่าบ่มีไผฮู้อนาคตนะคะ ไม่มีใครรู้แน่รู้จริงขนาดนั้นเนาะ ทุกท่านทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาเนาะเซียนส่องขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะ สมดังปรารถนานะคะเฮงเฮงรวยรวยรวยรับทรัพย์กันทุกผู้ทุกคนเด้อคุณพ่อคุณแม่ 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงนี้ให้ได้เฮให้ได้รับเงินรับทองนะคะ รวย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 นะคะ และการหลังจากจบคลิปนี้ฝากติดตามเนาะแนวทางของ พ่อเมืองกาญจน์นะคะเซียนส่องจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันใน ถัดจากคลิปนี้ไปนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางเลขวิ่งแม่นๆเนาะแล้วก็เป็นแนวทางเลขดับของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ต่อกันเลยเนาะวันนี้นะคะ ติดตามชมได้เลยรอของใครคอมเมนต์รอได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ